ท่านผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าตำรวจกำลังไล่ขยายผลอยู่แก๊งสาดน้ำซุป
ค่ะ จับเพิ่มไปหลายคนแล้ว
น่าจะได้หมดหม้อแล้วจะเกลี้ยงหม้อและน้ำซุป
นะคะ
นะ ทีนี้พีมเนี่ยเขาก็ชอบไปอวดอ้างใช่ไหม
แบ็คใหญ่ตำรวจเคลียร์ง่ายถ่ายเลยค่ะ
นี่ไม่มีใครทำอะไรได้หรอกนะ หรือว่าร่ำรวยมีเงินมีทองจากไหนยังไงก็ไม่รู้ สุดท้ายเนี่ยเขาไปตรวจสอบพบว่าเอาจริงแล้วเนี่ย ก็เติบโตมาจากชุมชนคลองเตยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่มาจากที่นี่แล้วเขาจะไม่ดีนะฮะได้ดิบได้ดีเป็นคนดีของสังคมเยอะแยะไปหมด
ค่ะ คือหมายถึงว่าไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลไม่ได้มาเป็นแบบโอ้โห
นี่
ใหญ่โตอะไรก็เป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละ
ใช่ แล้วคนที่เดือดร้อนก็แน่นอนคือพ่อแม่นะคือญาติพี่น้องนี่แซค ณัฐวินนะฮะหลังจากทราบข่าวว่าครอบครัวของพีมเนี่ยคุณย่าก็อยู่ที่นี่
ค่ะ
แซคก็ไปเจอคุณย่าของพีมนะฮะคุณย่าอายุ75ปีแล้วอยู่ในแฟลตชุมชนคลองเตยนะฮะ นี่คุณย่าบอกอ๋อพีมเหรอ นี่หลานชายนะจริงๆเนี่ยเขาชื่อฟลุก
อ๋อ
ตอนเด็กน่ารักนิสัยดีมาก
ค่ะ
เคยช่วยดูแลปู่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าหลานชายจะมีพฤติกรรมแบบนี้ ครอบครัวอยากให้เขาได้เรียนสูงๆเรียนมหาวิทยาลัยดีๆ
ค่ะ
หมดเงินเป็นล้านส่งเขาเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน
ม.กรุงเทพไง
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะมาทำตัวแบบนี้ ตอนแรกเห็นข่าวเรื่องนี้ยังด่าเลยบอกทำไมไอ้นี่มันโหดจัง
อ๋อคือไม่รู้ว่าเป็นหลานใช่ไหม
เอาน้ำซุปไปราดเขาเนี่ย ย่าเห็นข่าวย่ายังแช่งเลยแซก
ว้าย
บอกแหมมันน่าจะโดนบ้างนะไอ้น้ำซุปสาดเนี่ย สุดท้ายเอ้า นี่หลานเราเหรอเนี่ย ย่าบอกย่าช็อกเลย สงสารเด็กที่โดนรังแกมาก ส่วนหลานชายตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อกับแม่เขาจะเอาเงินที่ไหนไปประกันตัว นี่ยังด่าหลานอยู่เลยด้วยความโมโหคุณย่า
ค่ะ
ตามเวรเลยลูกตามเวรเลยตามเวรตามกรรมเขาทำมายังไงก็เขาไปอย่างนั้นแม่เกลียดมันมากเลยเด็กอย่างเงี้ยไม่เอาเลย โกรธจัด
เพราะเราเลี้ยงมาอย่างดี
เลี้ยงมาอย่างดีป้อนข้าวทุกวันคิดดูสิ ว่ามันเป็นยังไง เสียใจมากอายเขาทั้งโลกเลยเนี่ย
เป็นความรุนแรง
ฉันว่ามันให้มันแฝงคอตายข้างในยิ่งดีไปรับศพมาทำเลยนี่ฉันพูดจากใจจริงเลยนะโกรธจัดเลยโอ้โหทำไมเป็นคนอย่างนี้
โอ้ย่าดูโกรธจริงนะ
ส่วนวันนี้พ่อกับแม่พีมเขาไปเยี่ยมที่โรงพัก
ค่ะ
แม่เขาก็บอกว่าแหมเอาจริงแล้วอยู่บ้านเนี่ยลูกเขานิสัยดีนะ
อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่รู้มาก่อนเลยนะเวลาอยู่ข้างนอกเป็นอย่างนี้ อันนี้แม่เขาเนี่ย
ก็เข้าไปข้างในก็จะลำบากยังไงก็ไม่รู้อ่ะก็ต้องให้เขาอดทนแล้วก็ออกมาก็ปรับปรุงตัวใหม่ ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่
น้องได้ตอบรับคุณแม่ไหมคะ
ก็ เขาก็บอกโอเค แต่ ก็อยากจะกล่าวขอโทษแทนลูก ก็รู้สึกผิดลูกเป็นใครใครก็ ต้องเสียใจอ่ะ แต่คือเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมลูกเราถึงทำแบบนี้เราเพราะว่าไม่รู้สาเหตุไม่รู้อะไรแล้ว เราก็เลี้ยงได้แต่ตัวนะ
รุนแรงหรือเป็นคนอารมณ์รุนแรงไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ แล้วเรื่องลับหลังอะไรเงี้ยแม่ไม่เคยรู้เลยแต่ถ้าอยู่บ้านนี่จะเป็นเด็กเรียบร้อยก็จะเป็นเด็กที่แบบตุ้งติ้งมาตั้งแต่เด็ก ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน ว่ามันเสียอนาคตไปทุกอย่างเลย